สวัสดีครับพี่น้อง เบิ่งไอ้วาสนายื่นสง่าราศีครับ เบิ่ง เป็นไดพี่น้องเบิ่งวาสนา ยืนออร่าบ่ ยืนโชว์ตัวอยู่เทิงกันแท้ครับ วาดหันข้างไม่มาแล้ว เป็นไดงามกว่าเก่าบ่วาสนาวะ <laughs> แสงอาทิตย์นะครับ พี่น้องเพิ่นสิส่องขึ้นมาด้านหลัง นี่ประมาณนี้นะครับ เฮ็ดให้วาสนามีออร่าครับ เอาแสงประมาณนี้ครับ เห็นทั้งแสงเห็นทั้งวาสนานะครับ นี่ทาง background ทางด้านหลังนะครับพากันขุดกะปูอยู่ครับ น้องหญิงว่าเอาให้ได้แกล้งมาแรงว่าซั่น นี่ครับ
บ่ได้บอกบ่ได้เอื้อน้ำเด้อว่ากันเด้อ
<laughs>
ไปเลย ตุยี่ตุยี่
เอ้า วาสนา ขี่แล้ว ใส่น้อผู้จัดการมาเดียวบาดนี้วาสนาขี่แล้ว วาสนาขี่แล้วเด้อนี่สดๆเลยนี่ พอกันใส่
แล้วคิ้วจะเป็นยังไง คิ้วก็แต่งให้ใช่ไหม ไม่กระจับแล้วนี่ปิงไง
พอกันใส่ พอกันใส่นั่นวาสนาขี่แล้วกำลังสดๆเลย
วาสนาขี่
ครับ
ตัวใดวาสนา
นี่ ผู้จัดการมาเดียวว่าให้เก็บขี่วาสนาไว้เนี่ยพุ่นนะ
เออ
<laughs> เปิดสัญญาไว้
วาสนาขี่สดๆเลยพี่น้อง
สดๆเลย
ถึงแล้ว
เออ ขวบเลยว่ะ
ดังขวบ
ดังจวก
นั่นได้แล้ว โอ้ยจังสี่ตัวถอดกรอบแซ่
ครับ
ราคาอีก
โดนี่ทุกสถานการณ์ต้องมีโดครับ
เอาละพอรู้สึกว่า
บ่ว่าสิไทยอิหยังก็สร้างต้องมีโดพี่น้อง
เรือนไหม
นี่
ยังมาเลี้ยงอยู่
โอ้ยขวายจุดจีหลายอยู่ตัวละบ่ได้มาหาจุดจียามมื้อเช้า
มันต้องใส่ยามกลางคืน
มาขูดเอายามมื้อเช้ามันม่วนดีตัว จุดจี เอ้า บุญแอวก็มาบาดนี้
สวัสดีจ้า ครับ
เดี๋ยวมาแผ่นดินสะเทือนเลยเนาะบายสาร
เกือบกล้อง
แผ่นดินไหวแผ่นดินไหว
เกือบกล้องหลุดมือเมื่อคืนนี่
อันมื้อนี้เป็นแม่เต๋าเด้
เป็นแม่เต่านี่ค่ะ ได้ป่ะล่ะลูก
ได้อยู่ มันเนี่ยบ่ใครมีหู้ไอ้กูด
โอ้ย
<laughs> ท่าขุดกะปู อู้
เสียเมื่อที่10 บาทปะนี้
ท่าดังขุดกะปู
บ่มีเวียดคุยซอยกันไง
ตั้งของมันยังพอด
โดขุดกะปูแต่เบโด
พรบ่ใครมีเอาไปหาแหละ
มันมาให้หน่อยนอนเพิ่นสิ
แต่มันนอนบ่ บ่าย 2
คนได้น้องยืนไปเลย
เอ้า เอาแม่เต๋าเป็นหยังแม่เต๋า แม่เต๋าจะทำลายตัวเองขนาดนั้น
มาพอกันได้ไปเล่นเกมไหม
เอาอย่าไปเรียนเลย
เอายังก่อน เอาว่าไปเรียน
<laughs> สาธุอาทิตย์เป็นตาประหยัดเนี่ย เป็นตาประหยัดขนาด วาสนาอยากเข้าคอกแล้วพี่น้อง วาสนาอยากเข้าคอกแม่นบ่ ไปไสล่ะ <laughs> มัวยางดิ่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 งไปหาบ่าวอีสาน มาพี่ มา เออ ยางดงดิ่งดิ่งดิ่งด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 งไปหาบ่าวอีสาน <laughs> มา เมื่อค่ำแล้ว มาพี่ มาพี่ กินน้ำก่อนนี่ <laughs> มื้อนี้เห็นคนหลายตื่นคน มื้อนี้วาสนาตื่นคนครับพี่น้อง
วาสนา สองเราทำมาไม่พอ
<laughs> เห็นคนหลายตื่น คน เข้าคอกแล้วน้องวาสนา คนหลายครับมื้อนี้ตื่นคน อ่ะไปตอนงัวหน่อยเข้าคอกกันครับ ค่ำมาแล้วรถหลายพี่น้อง พูนขามฟากไปกินอยู่พูน เดี๋ยวไล่งัวหน่อยเข้าคอกก่อน ไปไปไป เออ ไป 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 งัวแม่แดงตัวนี้สิเป็นต้นน้ำครับ สิพาหมูไปทางใดหมูก็สิย่างนำนะพี่น้อง อ่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ครับฝากเป็นกำลังใจฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ฝากเบิ่งโฆษณานำเด้อพี่น้องบ่กดข้ามโฆษณานะครับเนาะ เอ้า งัวเถิก บักเถิกจังไดจะไปฮอดพุ่น โอ้ก็ว่าอยู่บักเถิกไปใส่ ไล่มาโดไล่มา เออตอนมานั่นละ ไล่มา งัวอยู่นี่ล่ะ เออ โดดตอนงัว ไป ไปไป อ่ะฝากเบิ่งโฆษณานะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้สมีสักก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับเด้อ สวัสดีครับ